大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเล่าชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ปิดเทอมไปแล้ว โอเคค่ะ สบายดีกันนะคะ วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเราซื้อแล้วหรือยัง เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวนะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราซื้อจะมาสอนนะคะ นั่นคือเรื่องของอะไรเอ่ยนักเรียนลองเดาดูสิคะ ดูจากรูปภาพที่เราซื้อนำมาให้เฟยฉางห่าวค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของตัวเลขนั่นเอง ตัวเลขนะคะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าชู่จื้อชู่จื้อชู่จื้อนักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะชู่จื้อนะคะ แปลว่าตัวเลข การนับเลขในภาษาจีนนะคะ ก็จะมีวิธีการนับที่คล้ายคลึงกับของภาษาไทยค่ะ เช่น การเรียงตัวเลขนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ก็จะคล้ายๆกันค่ะ โดยการนำมาเรียงต่อกันนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงตามนั้นค่ะ เราก็มาเรียนชู่จื้อชู่จื้อตัวเลขกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น อี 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ อี นะคะ คือเลข1ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ二二二นักเรียนลองออกเสียงตามเราซื้อค่ะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ二นะคะ คือเลข2นั่นเอง ตัวต่อไปซานซานซานลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะซานนะคะ แปลว่าเลข3ค่ะ ตัวต่อไปค่ะซื่อซื่อซื่อลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ซื่อนะคะ คือ4ค่ะ เลข4ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อู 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 ลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ อูนะคะ คือเลข5ค่ะ เลข1ในภาษาจีนเราออกเสียงว่าเฟยฉางห่าวค่ะ เลข2ล่ะคะเฟยฉางห่าวค่ะ เลข3ค่ะ เก่งมากค่ะ เลข4ค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วเลข5ล่ะคะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ ตัวต่อไปนะคะลิ่วลิ่วลิ่วนักเรียนแล้วออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะลิ่วแปลว่าเลข6นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปชีชีชีนักเรียนแล้วออกเสียงสิคะ 非常非常好ค่ะ ชีนะคะ แปลว่าเลข7นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ ปา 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 นักเรียนเราออกเสียงสิคะ เฟยฉางหาวค่ะ ปาคือเลข8นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ เจียว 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางหาวค่ะ จิ๋วนะคะ คือเลข9นั่นเอง ตัวต่อไป เสือ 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางหาวนะคะ เสือนะคะ แปลว่า10ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเลข1ถึง10ในภาษาจีนนะคะ ซึ่ง1ถึง10เนี่ยก็จะเป็นเลขพื้นฐานที่เราต้องรู้อยู่แล้วสำหรับอันนี้นะคะคือปี่ชุน ปี่ชุน หรือว่าลำดับคีย์ของตัวเลขนะคะ ที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ ตัวแรกนะคะก็คือ e e e นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ e คือเลข เก่งมาก e คือเลข1นะคะ ตัวต่อไปนะคะ เออ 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 ลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ เออคือ เลข2 ตัวต่อไปค่ะ ซาน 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 ออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ ซานคือเลข3 ตัวต่อไปค่ะ ซื่อ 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 ลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ ซื่อคือเลข4 ตัวต่อไป อู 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 ลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ อูคือเลข5 ตัวต่อไป ลิ่ว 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 ลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ ลิ่วคือเลข6 ตัวต่อไป ชี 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 ออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะ ชีคือเลข7 ตัวต่อไปนะคะ ปา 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 ออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ปาคือ เลข8ตัวต่อไป เจียว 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 ออกเสียงสิคะ เฟยฉางหาวค่ะ จิ๋วคือ 9ตัวต่อไปตัวสุดท้าย ฉือ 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 นั่นคือเลข10นั่นเองค่ะ อย่าลืมฝึกฝนปี่ชุนหรือลำดับขีดด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคการนับเลขในภาษาจีนที่เราซื้อนำฝากกันก็จะ มีหลักการคล้ายภาษาไทยนะคะ ก็จะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะแล้วก็นำมาเรียงต่อกันตามหลักแล้วก็อ่านออกเสียงตามนั้นเลย เราซื้อก็นำตัวอย่างมาให้นะคะ เป็นตาราง ตารางแรกคือหลักสิบหลักหน่วยจำนวนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่เราซื้อนำมาฝากกัน ในหลักสิบเนี่ยทุกตัวที่เรานำมาแทนก็จะมีค่า10อยู่แล้วใช่ไหมคะ หลักสิบก็จะมีค่า10หลักหน่วยก็คือตามตัวของมันเลย ใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นถ้าเราเอาตัวไหนมาแทนก็จะมีค่าตามนั้น เช่น เรานำเออหรือว่า2มาแทนในหลักสิบ 2ก็จะมีค่าเท่ากับ20หลักหน่วยเรานำ5มาแทนหรืออู่ เรานำอู่ก็คือ5มาแทนนะคะ20บวกกับ5ก็จะเป็นเออฉืออู่ก็คือ25มีนักเรียนคนไหนงงหรือไม่เข้าใจไหมคะ อันนี้จะเป็นหลักการคล้ายภาษาไทยมากๆเลยนะคะถ้ายังไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างอันที่2ค่ะ หลัก10นะคะ อันนี้เราใช้ฉือ ฉือ หรือว่า10 10หลักหน่วยเราใช้จิ๋ว จิ๋ว หรือว่า9ดังนั้น10กับ9ก็เลยออกมาเป็นฉือจิ๋ว ฉือจิ๋ว หรือว่า19นั่นเอง มีนักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจอีกไหม ถ้ายังไม่เข้าใจดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ในหลักสิบของเราก็คือเออ ก็คือ2หลักหน่วยของเราคือซาน ซาน ซานคือ3หลักสิบ2หลักสิบของเรานะคะ ในข้อนี้คือ2 2อยู่ในหลักสิบก็คือมีค่าเท่ากับ20 20หลักหน่วยของเราคือ3ดังนั้นจำนวนของเราคือเออฉือซาน23นั่นเอง งงไหมเอ่ย งั้นดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ คือหลักสิบของเราคือฉือ ฉือคือ10 10ก็มีค่าเท่ากับ10มีหลักหน่วยไหมเอ่ย ไม่มี ดังนั้นจำนวนของเราคือฉือหรือว่า10นั่นเอง ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนตัวเลข1ถึง10 ไปแล้ว ที่เป็นพื้นฐานของตัวเลขนะคะ ซึ่ง1ถึง10เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นจำนวนอื่นๆ ตามที่เราต้องการได้นะคะ เราซื้อก็จะพามาดูว่า 11 ถึง 20 ในภาษาจีนเนี่ยสามารถพูดได้อย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ 11 นะคะ十一十一十一 11 นักเรียนออกเสียงด้วยนะคะ十二十二十二 12十三十三十三 13十四十四十四 14十五十五十五 15十六十六十六 16十七十七十七 17十八十八十八 18十九十九十九 19二十二十二十 20นักเรียนสังเกตไหมคะว่า การนับเลขในภาษาจีนก็คือการนำเลขที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้1ถึง10 มาผสมกัน และก็ใช้หลักการกับที่เราซื้อยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถถามเราซื้อได้เลยนะ It's time to review ก็คือถึงเวลาที่เราจะไปทบทวนบทเรียนที่เราเรียนกันแล้วค่ะ ไปกันเลย ชูจื้อตัวเลขนะคะ ก็คือที่เราซื้อสอนไปตอนแรก ตัวเลข 1 ในภาษาจีนเราสามารถพูดได้ว่าเฟยฉางหาวค่ะ เราสามารถพูดได้ว่าอีอีอีเลข1ค่ะ เลข2ล่ะคะ เราพูดได้ว่าไงเก่งมาก เราสามารถพูดได้ว่าเออเออเออเก่งมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมฝึกออกเสียงตามเราซื้อไปด้วยนะ3ล่ะคะ ออกเสียงได้ว่าเก่งมากซานซานซานเก่งมากค่ะ4ล่ะเฟยฉางหาวค่ะซื่อซื่อซื่อ4แล้ว5ล่ะคะ ออกเสียงได้ว่า เก่งมากค่ะ5แล้วออกเสียงว่า อูอูอูเฟยฉางหาวค่ะนักเรียนเฟยฉางหาวค่ะตบมือค่ะ เก่งมากค่ะเฟยฉางปั้ง ต่อไปนะคะ เลข6ล่ะคะ เราออกเสียงได้ว่า เก่งมาก ออกเสียงว่าลิ่วลิ่วลิ่ว7ล่ะ7เราออกเสียงว่าไง ชี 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 7เก่งมาก 8ล่ะคะ เราออกเสียงได้ว่าเฟยฉางห่าวค่ะ 8เราออกเสียงว่าปา ปา ปา เก่งมาก 9ล่ะคะ 9เราออกเสียงได้ว่าเจียว เจียว เจียว เราออกเสียงให้เราฟังอีกรอบนึงค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ ตัวสุดท้ายเราออกเสียงได้ว่าฉือ ฉือ ฉือเฟยฉางห่าวค่ะ เราซื้อก็จะพานักเรียนมาเลี่ยนสี หรือว่าฝึกทบทวน สิ่งที่เราได้เรียนมานะคะ โดยเราซื้อจะมี ตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือมาให้นักเรียนทายว่าจำนวนนั้นคือตัวเลขจำนวนอะไรนะคะ มาที่คำแรกค่ะฉืออีฉืออีฉืออีคือจำนวนเฟยฉางหาวค่ะฉืออีคือ11นั่นเอง ต่อไปนะคะเออฉือเออฉือคือ เก่งมากค่ะเออฉือคือ20นั่นเอง ตัวต่อไปซานซานตัวนี้ง่ายมาก นักเรียนรู้แน่ๆ เก่งมากค่ะซานคือ3นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะลิ่ว ลิ่วลิ่วอันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน นักเรียนคิดว่าลิ่วคือ เก่งมากค่ะลิ่วคือเลข6นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายฉือปาฉือปาฉือปานั่นคือไฟฉางเฟยฉางห่าวค่ะฉือปาคือ18นั่นเองค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนชู่จื้อชู่จื้อหรือตัวเลขไปแล้วนะคะ ก็มาถึงจั่วเย่จั่วเย่หรือว่าการบ้านนั่นเอง การบ้านของเราซื้อนะคะ ก็จะมีทั้งหมด1ใบ ซึ่งด้านบนจะเป็นใบความรู้เกี่ยวกับตัวเลขที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งเราซื้อมีคำชี้แจงให้ว่า ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายถูกในช่องที่แปลความหมายได้ถูกต้อง และเติมเครื่องหมายผิดหรือกากบาทในช่องที่แปลความหมายไม่ถูกต้องนะคะ เราซื้อก็จะมีรูปและจำนวนมาให้ ให้นักเรียนดูว่ารูปกับจำนวนที่เราซื้อให้มานั้น ถูกหรือผิด ถ้าถูกก็ใส่ถูกลงในช่องว่าง ถ้าผิดก็กากบาทผิดลงในช่องว่างนะคะ ใครยังไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเราซื้อได้นะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ใจเจียน และอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ